การตามเสด็จพระราชดำเนินพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงในการปฏิบัติพระราชกรณียกิจและเยี่ยมเยียนราษฎรในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศตั้งแต่ทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ทำให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเห็นถึงปัญหาความทุกข์ยากของราษฎร และการทรงงานของสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีในการช่วยเหลือบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ราษฎร โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจึงเริ่มขึ้นตั้งแต่ครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของราษฎรในถิ่นทุรกันดารให้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ก่อนที่ จะมีโครงการหลวง ใน ปี สมัยปี 52 53 อะครับก็อันนั้นก็เริ่มจะมีโครงการขยายผลโครงการหลวงเข้ามา แต่ว่ายังไม่ได้เป็นโครงการหลวงที่เต็มตัว ในช่วงนั้นก็สภาพปัญหาของที่นี่ก็จะมีในเรื่องของปัญหาใน เรื่องของไร่ฝิ่นนะครับประมาณที่หนักสุดก็น่าจะมาประมาณ 56 57 58 ก็จะมีพื้นที่ ที่การปลูกฝิ่นในพื้นที่ในโซนนี้ รู้สึกว่าเราจะติดอยู่ในอันดับต้นๆของจังหวัดเรา
บ้านเลอตอ ตำบลแม่ตื่น อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก ตั้งอยู่บนพื้นที่ภูเขาสูง ห่างไกลและทุรกันดาร เป็นหมู่บ้านของชาวไทยภูเขาเผ่าปกาเกยอ ฐานะยากจน มีรายได้ไม่เพียงพอต่อการดำรงชีพ และยังพบปัญหา คือมีการปลูกฝิ่น และการบุกรุกพื้นที่ป่า อันนำมาสู่ความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติ มูลนิธิโครงการหลวงได้เข้าไปจัดตั้ง ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ นับเป็นศูนย์พัฒนาโครงการหลวงแห่งแรก ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มีพื้นที่รับผิดชอบครอบคลุม2อำเภอ คืออำเภอแม่ระมาด และอำเภอท่าสองยาง รวม 25 หย่อมบ้าน 2,536 ครัวเรือน ประชากร 7,476 คน
แต่สภาพของที่นี่ก่อนหน้าที่จะมีโครงการหลวงเข้ามาก็ เรื่องถนนหนทางนะครับที่จะลำบากมากโดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน บางปีก็รถก็ไม่สามารถที่จะออกไปได้การเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรก็ต้อง ใช้คนหามไปโรงพยาบาลไปอะไรนี่นะครับก็ถือว่าเป็น ความเป็นอยู่ที่ลำบากมากในช่วงนั้น
ปัจจุบันบ้านเลอตอมีการพัฒนาด้านต่างๆ อาทิ ด้านการคมนาคม ดำเนินการสร้างเส้นทางเชื่อมโยงพื้นที่บ้านเลอตอ ถึงอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่ รวมระยะทาง 74 กิโลเมตร ทำให้การเดินทางและขนส่งผลิตผล จากศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอ มีความสะดวกปลอดภัยยิ่งขึ้น และลดระยะเวลาการเดินทาง เดิมใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมง เหลือเพียง 2-3 ชั่วโมง ด้านสาธารณูปโภค มีการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำแม่หินหลวงน้อย ขนาดความจุ 200,000 ลูกบาศก์เมตร พร้อมระบบส่งน้ำ เพื่อเป็นแหล่งน้ำสำหรับอุปโภคบริโภคและการเกษตรแก่ราษฎร ราษฎรบ้านเลอตอนำความรู้จากศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอไปประกอบอาชีพเกษตรกรรม ด้วยการปลูกพืชผักเมืองหนาว อาทิ สวรส กวางตุ้งไต้หวัน คะน้าฮ่องกง ผักสลัดกรีนโอ๊ก เรดโอ๊ก และอะโวคาโด ทำให้มีรายได้จากการจำหน่ายผลิตผลประมาณ 120,000 บาทต่อครัวเรือนต่อปี ซึ่งเพียงพอต่อการดำรงชีพ ทำให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น จึงเลิกปลูกฝิ่นและช่วยกันดูแลรักษาป่าต้นน้ำ เพื่อให้มีน้ำเพียงพอในการอุปโภคบริโภคและการเกษตรได้อย่างยั่งยืน
ในนามชาวบ้านเลอตอครับแล้วก็ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอก็ ขอขอบพระคุณพระองค์ท่านนะครับที่ไม่ทอดทิ้งพวกเราที่ ถึงแม้ว่าเราจะอยู่ห่างไกลแต่พระองค์ท่านก็ยัง เล็งเห็นให้ความสำคัญแล้วก็ ยัง ดูแลและยังทรงเป็นห่วงที่ทำให้บ้านเลอตอนี้ก็เปลี่ยนแปลง แล้วก็มีอาชีพที่มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนครับ
เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระปฐมบรมราชโองการในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกวันที่ 4 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 แสดงถึงพระราชปณิธานอันแน่วแน่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่จะทรงสานต่อพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนตลอดไป